วันนี้อยู่กับ KhongkwaNN โจกระเบนนะคะว่าวันนี้คอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยดีตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว อ้าว มันมันเป็นตั้งนานแล้ว วันนี้เราจะมาเป็นตำรวจกัน ตึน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 ใครโทรมา แป๊บหนึ่งหัวหน้า หัวหน้าอยู่ชั้นบนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาหัวหน้าไปไหนหัวหน้าไม่อยู่ คะ โอเคโอเค ไม่เอาอย่าหนูกลับไป เคเค บาย ก็อย่างนี้แหละทุกทีเลย เออหรือไปนี่ก็เที่ยงแหละ กินข้าวพักกลางวันดีกว่า กลับบ้าน ไหวไหวไหว ใครชอบบ้านใกล้ฉันนะฉันมาเช่าก่อน กุญแจ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเล่นปลูกผัก เปลี่ยนตัวก่อน กินข้าวดีกว่า เยี่ยงว่ะ ของใหม่ทุกคน กินอันนี้ดีกว่า กินไส้กรอก อืม อร่อย ใครโทรมาเนี่ย โอ้หัวหน้าไปทำงานได้แล้ว ไปเปลี่ยนชุด เอาเอาเอาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อย่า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  เกือบชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนอยู่แล้วเมารถ โทรหาแม่ดีกว่า เมื่อไหร่จะโทรเมื่อไหร่จะรับเนี่ย โอเครับแล้ว แม่ คือว่ามาทำงานแล้วนะแม่อยู่ไหน เออเอาอะไรดีนะ เอาเอาครับเอ้ยอะไรดีอ่ะ เอา เอาพิซซ่าค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ โอเค แปลกใจจังหัวหน้าไปไหน ฮะ หัวหน้าอยู่โรงพยาบาล รีบไปเลย อันนี้วิ่งไปเลย ไหนอ่ะ ก็ไม่เห็นมีนะ เฮ้ยเรารู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ลงพักดีกว่า เฮ้ย เป็นลม คลิปจบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย